ปันปันสวยมาก
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
แม่ขอบคุณนะครับ พี่วันหนึ่งสองสาม กินเดี๋ยวนะคะกินทุกวันเลย
คนขอเพลงตลอดเวลา เวลาจัดรายการ
ขอบคุณมากครับ
อันนี้ใช่หมอลำไอดอลคนที่สองคนของประเทศไทยปะคะ หมอลำไอดอลคนที่สองของประเทศไทยปะคะ
นางอยู่ สีเหลือง นางอยู่แอด
หมอลำไอดอลคนที่สองของประเทศไทย นี่แหละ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  หนึ่งสองสาม
อุ๊ยเสียงดังมาก
รอรูปพี่ทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีรูปพี่หนูก็ไม่มีหน้าปกคลิป หนูรอพี่รูปพี่ทุกวันเลยนะคะ
มาเจอพี่กระติ๊บแล้วแบบโอ้โห
สุดๆเลย
เสียคนแล้ว
น่ารักมาก
ข่าวด่วนครับทุกคน วันนี้มาดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับพี่กระติ๊บหมอลำไอดอลนะคะ วันนี้น้องร้องเพลง ด้วย เอาเสียงมาจากไหนลูก
เอาเสียงมาจากไหนลูก เอาเสียงมาจากบอสค่ะ
ยังไม่เคยเห็นพี่อุ๋งอิ๋งเต้น
เต้นไปนี่
แล้วถ่ายรูปนะครับ หนึ่ง สองถ่ายรูปนะครับหนึ่งสองสาม
ข่าวด่วนครับทุกคน วันนี้มาดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับพี่กระติบหมอลำไอดอลนะคะ วันนี้น้องร้องเพลง 11 เพลงรวด อุ๋งอิ๋งเอาเสียงมาจากไหน
เอาเสียงมาจากไหนลูก
บอด
บอสเอาเสียงมาจากบอสค่ะ
วันนี้คือเต้นแบบหนักมากพี่กระติบ
ยอดสุดยอดเก่งมาก
ยังไม่เคยเห็นพี่อุ้มอิ่มเต้นก็เห็นวันนี้
เต้นใหม่พี่
คุณผู้ชมค่ะนี่คือภาพแห่งความสุขที่เกิดขึ้นนะคะ กับวัฒนธรรมอุ๋งอิ๋งจริง ๆ ที่ เราอยากจะบอกกับทุกคนว่าถ้าแบบใครไม่เคยไปดูกับตัว หรือว่าใครไม่เคยไปเจอน้องนะคะ กับตัวจริงๆอ่ะอาจจะไม่เข้าใจ ค่ะว่าการที่เราได้ รู้สึก ฟินหรือว่ารู้สึกกรี๊ดศิลปิน หรือว่าชื่นชมในผลงานศิลปินจนถึงณตรงนี้อ่ะ มันมีข้อดีอะไรแบบเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่ทำให้คุณสามารถที่จะตกหลุมรัก การที่เราได้ไปอยู่ตรงนั้นน่ะเราจะใช้คำว่า ตกหลุมรักได้เปลืองมากเลยเราจะตกหลุมรักทั้ง น้องอุ๋งอิงเอง ตกหลุมรักพี่หมอนอิง ตกหลุมรักบ้าโจ ตกหลุมรักพี่อุ้มอิ่ม ตกหลุมรักพ่อฮักแม่ฮักหลายๆคน ตกหลุมรักในวัฒนธรรม ตกหลุมรักในบรรยากาศ ตกหลุมรักในเสียงร้อง ตกหลุมรักในแบบ หลาย ๆ เรื่องเลยจนบางทีเราอาจจะกลายเป็นคนที่ใช้หัวใจทั้งสี่ห้องได้เปลืองมากๆเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะ แต่ท้ายที่สุดล่ะ เรายินดีที่จะโดนตกหลุมรักอะใครสักคนหนึ่งมันเลยทำให้ เราอยากจะบอกกับทุกๆคนเลยว่า ถ้าไม่ได้มา เจอกับตัวกับประสบการณ์แบบเนี้ย คุณจะไม่มีวันเข้าใจเลยว่า สิ่งเนี้ยมันทำให้การเดินไปต่อในชีวิตของคุณมันสำคัญมากๆ ประโยชน์ของการที่เรามาหวีดศิลปิน หรือว่าการที่เรามากรีดอุ๋งอิงได้7 เดือนน่ะมันได้อะไรกับเราเยอะมากเลยค่ะนอกเหนือจากผู้ติดตามที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น คนรู้จักมากยิ่งขึ้น ซึ่งอันเนี้ยมันคือเรื่องหนึ่งที่เป็นแบบเรื่องภายนอกอยู่แล้ว แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ support กันในทุกๆคลิป แต่ตัวหนูเองอ่ะหนูกลายเป็นคนที่ อย่างที่เคยบอกไปหลาย ๆ ครั้งว่าแบบสุขภาพจิตดีขึ้น สุขภาพกายดีขึ้น เป็นคนที่มีความสุขมากยิ่งขึ้น ดวงในชีวิตก็ดีมากยิ่งขึ้น อันนี้คือเรื่องจริงมาก รวมไปถึงแบบกลายเป็นคนที่พูดจาชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะเราแบบ recap จนแบบเราแบบเหมือนมีคำในคลังสมองมากยิ่งขึ้น โอกาสในชีวิตก็มากยิ่งขึ้นเช่นกัน ได้ไปเป็นพิธีกร ได้เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น มาวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณอะไรก็ตามเลยที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราตลอด 6-7 เดือนที่ผ่านมานะคะที่มีผลทำให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ทำให้ตัวเองได้รู้สึกแบบมันเป็นปรากฏการณ์อุ๋งอิ๋งจริง ๆ ที่ทำให้เราได้มาเจอกัน แล้วก็ได้เดินทางกันมาจนถึงจนทุกวันนี้ นี่แค่เป็นการเริ่มต้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นอะไรสนุกๆในช่องที่สุด Official อย่างแน่นอน เราจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังในฐานะครีเอเตอร์นะคะ ที่ไปฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อมาแล้ว แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่อุ้มอิ่มมาแล้ว หลังจากนี้สิ่งที่ทุกคนจะได้พบเจอนะคะ จะเป็นความสนุกในมิติใหม่ๆละกันที่จะทำให้คนออนไลน์สนุกมากยิ่งขึ้น ตัวอุ๋งอิ๋งเองก็ดังมากยิ่งขึ้นด้วยบรรยากาศ แล้วก็ด้วยวัฒนธรรมที่เราเองก็สร้างขึ้นมา แล้วเราก็เป็นส่วน support ในการช่วยกันนำเสนอ ต้องบอกค่ะวันนี้เมื่อวานเราได้เจอยูทูบเบอร์หลายๆคน แล้วเราก็รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็เติมไฟในตัวเรามาก แต่ว่าวันนี้ลงคลิปไม่เยอะนะคะ เพราะว่าแบบ <laughs> ซมนอนซมเป็นหมาเลยตอนเนี้ย ตอนนี้ก็เลยแบบฟื้นละ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาเดินหน้ากันต่อค่ะ กับการรังสรรค์ผลงานใหม่ๆ แล้วก็รอบอสโจด้วยเพราะว่าบอสโจก็บอกไว้นะว่าเตรียมพบเจอกับอีหลาในเวอร์ชั่นใหม่ๆได้เลยพ่อกำลังคิดกลยุทธ์ในการนำเสนออุ๋งอิ๋งในเวอร์ชั่นใหม่ๆให้พวกเราได้อยู่รู้จักอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวหลังเวทีให้ฟังแล้วกันว่าวัฒนธรรมอุ๋งอิ๋งนะคะ ที่เราตกหลุมรักอยู่นะตอนนี้มันคืออะไรทำไมถึงตกหลุมรักได้ขนาดนี้นะคะ ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์เข้าบ้านทางให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ